เมื่อฉันต้องมาส่งพี่สาวซื้อของนะคะทุกคน คือเราเลินนานมากแล้วเราก็เราไม่ไหวแล้ว มีใครที่มาเลินโลตัสเราก็มานั่งรอแบบนี้ไหมคะทุกคน อันนี้ซึ่งเราอะปวดขามากเราก็นั่งรอพี่อย่างนี้เลยนะคะทุกคน มีใครเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ ไอเราก็นั่งรอไปเลยนะคะทุกคน อื้อหือ สบายจังเลย แอร์เย็นๆแบบนี้นะคะทุกคน เดินไปเดินมาซึ่งปวดขาค่ะ แล้วก็นั่งไปคุยไป ไอ้พี่สาวเราก็เลือกของอยู่ข้างหลังนะคะทุกคน มันก็มีหลายอย่างมากๆเนาะ เวลามาเดิน เดินโลตัสหรือว่าที่ไหนเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลานิดนึงเงี้ยนะคะ อ่ะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง <laughs> ฉันก็จับมาเล่นหมดเลยนะคะทุกคน แบบมีสีใส่อาหารแบบที่กินได้อย่างงี้นะคะ แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้เลย ขอนั่งแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็จะไปไปต่อนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ยังได้ของไม่ครบนะคะ สิ่งที่เราอยากได้อะมันมีเยอะมากๆ เพราะว่า นานๆพี่สาวมาทีนะคะ เราก็ต้องให้พี่สาวซื้อของกลับเยอะๆนะคะทุกคน พี่สาวกำลังจะกลับแม่ฮ่องสอน นานๆได้เข้ามาในเชียงใหม่นะคะทุกคน ถ้ามาเชียงใหม่ครั้งหนึ่งก็ต้องซื้อแบบซื้อเยอะนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะทุกคนติดไม้ติดมือกลับบ้านอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าที่แม่ฮ่องสอนมีไหมมันก็มีแหละ แต่ว่าถ้าเราได้มาเชียงใหม่เราก็อามาเลินชอบนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย เมื่อก่อนพี่สาวเราก็อยู่เชียงใหม่นานมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องกลับไปอยู่ที่แม่ฮ่องสอน ณ วันนี้พี่ก็มาหานะคะทุกคน เราก็ต้องพาพี่ไปซื้อของไปดอยสุเทพอย่างนี้นะคะ พาไปเดินเดินเด่นบ้าง ซื้อของบ้าง ทำบุญบ้างอย่างนี้นะคะ นานๆเจอกัน เนี่ยพี่สาวของเราก็ชอบทำขนมมากๆนะคะทุกคน เขาจะ เขาจะ เขาจะชอบซื้อแบบอะไรนะ แป้งแบบที่ไปทำแพนเค้กอะทุกคน เพราะว่าเหมือนเขาอะเคยทำขนมอย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลาอยากกินก็ทำกินเอง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องมันมีครบอะทุกคนมันไม่ได้ยากอะไร แล้วก็ซื้อแป้งหลายอย่างนี้มาผสมกันก็ได้นะคะ อยากกินแบบซาลาเปาหรือว่าแพนเค้กหรือว่าขนมต่างๆนานาเดี๋ยวนี้มันง่ายมากๆนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็จะซื้อแบบนี้ไป แต่พี่เราก็ เอ๊ะ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาอันไหนดีอย่างนี้นะคะทุกคน เลือกหาแบบ หาที่เราชอบอะ แล้วก็ช่วยนะคะทุกคนช่วยยุ่งอยู่นิดนึง ยืนนานๆแล้วปวดขา เรา เรามา โลตัสนานๆก็มาทีนึงนะคะทุกคนเราก็ไม่ได้มานานมากแล้วอ่ะ อ่ะสุดท้ายเราได้อะไรบ้าง พี่ดาวก็ได้แป้ง แพนเค้กไปหนึ่งถุง แล้วเราก็ต้องซื้อกาแฟกาแฟอย่างนี้นะคะทุกคน นานๆมาทีก็ต้องจัดหนักนิดนึงจะมีผงวุ้นอะไรน้ำตาลหรือว่า ซื้อไปเลยค่ะจัดเต็ม นางก็เลือกเอานะคะทุกคน แล้วก็เป็นผู้ตาม ตามยุ่งค่ะ เดี๋ยวสีนางก็จะ เลือกเอาแบบอ๋อจุดนี้ก็ที่เราจะมาซื้อแบบซอสมะเขือเทศนะคะทุกคน จะมีซอสมะเขือเทศแล้วก็ เออที่เขาใส่สลัด คือมายองเนสเออ นั่นแหละมายองเนสเขาอ่ะชอบกินสลัดนะคะทุกคน สลัดที่เขา ใส่ ไข่ต้มไข่ดาวไข่อะไรของเขาแหละเพราะว่าผักมันเยอะเนาะที่บ้านผักมันเยอะแบบผักปลอดสารพิษเนี้ยเขาก็จะเอาแบบ มายองเนสราดเลยค่ะ หรือว่าซอสมะเขือเทศก็กินกับไข่ดงไข่ดาวไข่เจียวอย่างนี้นะคะทุกคนอร่อยเด็กๆชอบมาก ส่วนเราเราก็อยู่ในเมืองเนาะทุกคน เราก็ไม่ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรมากมายเพราะว่า เราไม่ค่อยได้กิน ไม่ค่อยได้ทำกินว่างั้นเหอะ เนี่ยค่ะเราก็แอบยืนจมพี่อยู่นิดนึงพี่คะไวๆนิดนึงฉันปวดขาแล้ว พี่บอกว่าเอ้ย ใจเย็นๆนี่นะคะ เขาไปเลือกเอา เนย เขาจะไปทำข้าวหนมค่ะทุกคนเขาเอาเนยมาหนึ่งกล่อง เขาบอกว่า ทำไมเธอพูดเวอร์เกินไปเรานั้นเวอร์ เราบอกว่าเรารอนานมากแล้วพี่ก็บอกว่าเวอร์ไป แล้วก็แกล้งพี่ไปงั้นแหละ อ่ะเลินยืนรอยืนรอแล้วก็พูดอะไรของเขา ไปว่าโจมพี่หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เป็นตัวตึงของพี่เลยเหมือนกันนะคะทุกคน เวลามากับพี่ก็เป็นตัวตึงพี่เลย